ได้รับบทเป็นอิดนะครับ เป็นหนุ่มครีเอทีฟครับผม character ของอิดเนี่ยก็จะมีความเป็น loser นะครับ เป็นคนที่แบบเคอะเขินเขินๆแล้วก็มีปมเป็นคนกลัวเซ็ก
เป็นคนกลัวเซ็ก
แล้วก็ปมเนี้ยก็คลี่คลายเพราะว่าตัวตุ๊กตา sex doll นะครับที่มาคลี่คลายปมของอิดนะครับผม
แพรวรับบทเป็นหมอโอค่ะ ก็จะเป็นหมอที่เขาจะมีปมเรื่องผู้ชายในอดีต มันก็เลยทำให้เขาแอนตี้ผู้ชาย แล้วก็ไม่ยอมเปิดใจให้ใครสักทีแล้วความจริงอะหมอโอเคยแอบชอบอิด แล้วเหมือนพอวันที่กลับมาเจอกัน เพราะว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะบางส่วน <laughs> เราก็เลยเหมือน
ช่างบังเอิญ
พรหมลิขิตแหละ
เออ
พรหมลิขิตแหละแล้ว
ลิขิตมาเจอกัน
ใช่แล้วเราก็เลยได้กลับมาเจอเขาเนาะแล้วก็มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมากมาย
ครับผม
แต่เรื่องราวพวกนั้นน่ะเราจะไม่เล่าเพราะว่าต้องไปดูในหนัง
แต่วันนี้ fitting เป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
ก็เฮฮาดีนะครับผมแล้วก็มีปรับลุคมีอะไรเพื่อให้เป็นตัวละครมากขึ้นอะไรเงี้ยพอเราได้ไปสวมชุดสวมอะไรก็รู้สึกว่าแบบเห็นภาพมากขึ้น
อืม เอาอยู่ไหมคะเอาอยู่ มันเช้ามันคิดไม่ทันตรงเนี้ย อุ้ยไฟอีทอุ้ยแปลว่าเราร้อนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้แสบตา
ตอนนี้คือทำไฟดับทั้งกองนะครับผม อ๋อไม่มีอะไรครับ คุณหมอครับเป็นหมอเฉพาะทางด้านอะไรครับ
ในอะค่ะ เราเป็นเอง
ก็ต้องจับไปเลยฮะ อย่างงี้ฮะจับเวลาเขาจะใส่ข้างนี้ใช่ปะ หยิบไว้มัน นี่ เซียนเรียนมา
สุดยอดเลยว่ะ
อัพเนี่ยครับเป็นน้องของอิดเป็นเหมือนญาติลูกพี่ลูกน้องที่ถูกส่งมาให้ดูแลอิดมีเรื่องราวเจอคนนู้นเจอคนนี้เจอน้องอิ๋มแล้วก็นั่นแหละครับเวลาเจอผู้หญิงเราก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้เขามาชอบเราอะไรประมาณนั้นเป็น moment น่ารักน่ารักระหว่างสองคนอะไรอย่างเงี้ย
เล่นเป็นอิ่มค่ะ เป็นน้องของหมอโอค่ะ เป็นคนที่แบบห้าวๆกล้าหาญชอบทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยที่ได้แบบร่วมแสดงกับพี่ๆหลายๆคนเนาะเขาก็มีประสบการณ์มาเยอะ
มาเรียรับบทเป็นแคดอค่ะ มาดูแลผู้ป่วย ดูแลทุกเรื่องค่ะ เราอะอยากดูแล take care เขาแต่กลายเป็นว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงแบบรังเกียจเขาถึงไม่รักเขาถึงผลักไสไล่ส่ง แต่เราก็ลองดูนะคะว่าจะเอาชนะใจได้หรือเปล่า
ในเรื่องรับบทเป็นแม็กอะครับ เป็นหุ่นยนต์ของบริษัทคู่แข่งนะครับ character ก็จะเป็นประมาณแอนนาตอนภาคแรกอะครับยังไม่ได้เป็นแบบหุ่นยนต์ที่แบบมีความคิดด้วยตัวเองอะครับ จะทำตามคำสั่งของ master ครับอย่างเดียว แล้วมันยังมีแบบ error นิดๆหน่อยๆ มันจะทำให้แบบเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเรื่องนี้
ฝากติดตาม MyNextDoll
ทาง MonoOriginal ครับ